สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พอๆกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่ามื้อนี้มีเมนูแซ่บๆครับผม แต่ว่าเดี๋ยวไปเมืองก่อนเถอะแกเล่าเฮ็ดหยัง เราสิจับ ไก่ตอกต้มบ่ เถ้าแก่เราครับ เป็นยังครับผมเถ้าแก่
ไปใหญ่ไกลครับ
ใหญ่ไก่
สวัสดีครับพี่น้อง
เนี่ย ยังหลายอยู่ตัวนี้
ทั้งหลาย
ไก่ตอกครับผมพี่น้อง
เงียบเงียบเลย
อืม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 สั่งมาได้ครับผมสั่งมาได้อีกเหลือเหลือเพียบเลย อ่า มีทั้งไก่ตอกไก่บ้านครับผมปนกันอยู่ในนั้น ไก่บ้านคู่ละห้าร้อยคือกันบ่
ไปบ้าน
ถ้าถ้าได้ก็ดีเนาะ
อะไรอย่างนี้นะ
<laughs> นี่ไก่ตอกครับผมรุ่นนี้คู่ละห้าร้อยครับผมพี่น้องครับนี่เงินนี่ ไล่ๆขาวๆมนๆเนี่ยนะครับผมมีอยู่สามสี แล้วก็ทั้งพุ่นกับรุ่นน้อยครับผม พุ่นเนี่ยในหันกับแมนแม่นบ่
เนี่ย
นี่นี่ฟังนี่กับแมนได้ครับผมพี่น้อง แล้วก็รุ่นนั่นกับแมนนั่น แล้วก็อยู่พุ่นกับแมนรุ่นเดียวกันหมดเลย โอ้ยังหลายอยู่ครับผมพี่น้องสั่งมาได้เด้อ คู่ละ ห้าร้อยครับผมค่าส่งถ้ายังยโสธรอุบลจังซี่เด้
สามสี่ร้อยครับ
ประมาณสามสี่ร้อยครับผมพี่น้อง
ครับ
สั่งมาได้
ใกล้กว่านี้ก็สี่ห้าร้อย
ถ้าใกล้ใกล้สุดที่เคยได้ส่งมันเขาเก็บ
ห้า ห้าร้อย ห้าห้าร้อยคือปราจีนบุรี
ให้ส่งห้าร้อยบ่ ปลาจีนที่ว่าไปฝากไต่ตอนนั้นเด้แม่นบ่ได้ไปบ่
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยกันเขาคิดเป็น
เขาคิดเป็นกิโล
เป็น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 
<laughs> เป็นระยะทางครับ
เป็นกล่องบ่แต่ละอันนี้
อืมเป็นกอง
แต่ละกล่องกล่องละห้าร้อยเนาะ
เออแต่ละกองกองละห้าร้อย
ถ้าไก่กันก็สามร้อยครับผมพี่น้อง
อ่า
สั่งมาได้ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้มีเมนูให้พี่น้องในเมืองเฮาไปหาปลามามื้อนั้นเฮาสิเฮามาเฮ็ดปลาส้มไปแล้วให้ให้ป้าแบงกับลุงแบงเพิ่นเฮ็ดปลาส้มไว้เนาะ มาเที่ยนี้ก็สิมาเปิดให้พี่น้องในเมืองครับผมว่าสิเป็นบ่แล้วก็สิเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเมืองเมืองพร้อมนะ มื้อนี้บ่ได้ไปหากินครับผมมื้อนี้วันวันหยังเนาะวันศุกร์ อ่ะ นี่เถ้าแก่เฮา สงสัยต้ม มีหูครับผมพี่น้องมีหูมีหู หูออกมาเลยโอ้หูหาง หูหางครับผมตัวนี้หูหาง หูหางงัวงัวหน่อยงัวไทยกระโดน ครับระวังล่อลุงแบ่งกะเดี๋ยวรีวิวสวนเถ้าแก่ให้เมืองก่อนมื้อนั้นรีวิวคำโพดมื้อนี้เอาไหม <laughs> อันดับแรกอะนั่น ไอแดงน้อยครับผมงัวหน่อยเพิ่น ฝั่งนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นคอกงัวครับผม อ่าเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเนาะ นี่ก็เป็นป่ายราชา ชูรสครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกไก่นะครับผม อันแดนเพิ่นก็สิสุดหอนหันน่ะเสานะ นี่จะเป็นขอกเฟืองเพิ่นนะครับผมพี่น้องครับฟังนะฟังทางวิตกสวนเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็สิมีข่าวอัน ประชาสัมพันธ์ข่าวแดนลำดวนเพิ่นเปิดเสมอหกโมงหอดทุ่มหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลากล้วยแล้วครับนี่ ปลากล้วยครับ ปลูกหญ้าแซมไปนำแล้วปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนำ ปลูกต้นบักสมโอ้พร้อมครับผม กล้วยก็จะเป็นกล้วยหอมเฮ้ยบ่แม่นกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าครับผมเราปลูกกล้วยน้ำว้าเด้อ นี่เป็นต้นเพกาครับผม ผักริมฟ้าบ้านเฮาละนี่ก็เป็นต้นม่วงเนาะ ต้นกล้วยเราออกหน่วยแล้วจน ปลาหญ้าเราก็ได้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้งัวเรานะครับ ทางหน้าก็จะเป็นต้นหมากอีย่อ หมากเขียบ ตัวนี้เป็นต้อ ต้อไม้ยุ่งเฮ้ยต้อไม้หยังเนาะขึ้นใหญ่แท้เนาะ โอ้ต้อไม้อันนี้ครับผม ต้อไม้ดู ทางหน้าก็จะเป็นประตูหัวครับผม ประตูหัวเพิ่นนี่ผมเนี่ยเป็นคนมาเฮ็ดมาเทข้านนี่เองเพอรถแมคโครรถอันนี้เพิ่นแลนของมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ เมืองทางหน้าครับผม
เพราะว่าอันนี้จะเป็นการป้องกันเพราะว่าในห้องหูเราเขาติดเชื้อ
นี่ครับ นี่
เข้ามาเราก็ต้องไปใส่
ฟังทางนี้ก็จะไปบ้านตะเกตนะครับผมพี่น้องครับ
ใส่แล้วก็อันต่อมา
อ่ะไปต่อกันเลย ฟังนี่ ทางวิออกครับผมเขาเขาประตูมาปุ๊บ ฟังนี่ก็จะเป็น
ต้านี้เลยครับ
ทางหน้าจะเป็นหมวกเขียบหนังเพิ่น ต้นนงมี่ ป้าหญ้าแซมไปกับต้นอัน ต้นกล้วยแล้วครับผมพี่น้องครับ ต้นกล้วยเราปลูกตั้งแต่เรา อันนี้มาซื้อที่หมองนี้ใหม่ๆละ คุณคุณดินหมองหันเราสิปลูกอันนี้เด้พี่น้อง นี่
จำเอากับสี่โตคือหกหนึ่งเจ็ด
คุณดินหมองนี้เราสิปลูกต้นมักทุเรียนเป็นดินแดงดินอัน หินแห่นะ เพิ่นจะเอามาไว้ปลูกต้นทุเรียนเพิ่นเพิ่นซื้อมาสองต้นที่ปลูก ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่ายราชาชูรสคือเก่าครับผม น่า มุมเก่าอีกแล้วกบ เราเลี้ยงกบครับผมพี่น้อง คุณนะ โอ้
ถ้าบ่มีระบบการประสานงานแบบนี้เขากลับมาเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิไปไสเขาก็เข้าบ้าน
โอ้ ย โอ้โห พิตาผัดเผ็ดเนาะ
จังบอกว่าจะให้พี่น้องพามาโรงพยาบาลเนี่ยมันจะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของน้ำเป็นต้นไผ่เพิ่นครับต้นไผ่ก็จะเป็น ไผ่กิมซุ่งละมั้ง เอาแนวมาจากอันเบาเอก
แต่ว่าไทม์ไลน์
ทางฝั่งทางบุญจะเป็นปลาไผ่ของเบาเอกครับผมฝั่งนั้น
ถึงบ้านเข้าโรงพยาบาล
นะครับ
ตัวเลขไม่ใช่สูงแต่อย่ากังวลครับ
ต้นไผ่ใหญ่เนี่ยอย่าไว้หลายครับผมไว้สี่ห้าต้นก็พอที่ว่าลำมันใหญ่ ลำมันใหญ่นอมันก็ออกหลายช่วงหน้าฝน
มีอาการแล้วเป็นคิดว่าเป็นอาชีพ
เหมือนละครับฝั่งนี้ว่ามีหยังก็จะเป็นอันนี้ อ่า ปั๊มบาดาลเพิ่นที่เขามาเฮ็ดให้มื้อนั้นมันนี่ก็เป็นต้อไม้ยุ่งคือกันครับผม ต้นมะพร้าว ฝั่งนั้นก็สิเป็นสวนเพิ่นคือกันล่ะปลูกไม้เขายุ่งไว้ พอเฒ่าแล้วปลูกไว้ให้ นี่เป็นบักเซ็กซี่ครับเซ็กซี่ อืม มาฟังทางนี้ก็จะเป็น เถียงเราอยู่นี่ เฮ็ดเต้าเฮ็ดกินเฮ็ดยางเขาอยู่นี่ครับผม นี่สวนครัวเพิ่นสวนครัวอยู่นี่ปลูกว่าหานี่งามแล้วครับ นี่เป็นต้นทุเรียนครับผม ทุเรียนพันธุ์หยังหนอหมอนทองบ่ นี่ ฟังทางนี้จะเป็นงานหน้าเขียวชะอุ่มเลยครับพี่น้องช่วงนี้ เขียวแบบแห้งๆเนาะบ่ท่านมีน้ำอยู่บ่ท่านมีน้ำใส่เบ็ดอยู่ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับฟังทางปุ่นก็จะเป็นหน้าอีกเจ้าหนึ่ง แต่ว่าพอเฒ่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดแล้วฟังนั้น พอเฒ่าแล้วก็ เพิ่นเซาเขาเฮ็ดเนาะฟังนั้นเนาะฟังนี้จะเป็นกันแท้นะกันแท้ไปฟังทางนี้จะเป็นของเฒ่าแก่เฮายาวไปฮอดสุดพุ่น นี่มองนี้ครับผมมองนั่งชมบรรยากาศครับ ทางนี้ก็จะเป็นต้นม่วงครับผมนี่ ต้นม่วงต้นมะนาวอยู่หัน ต้นพุทธเอาไว้เก็บยอดดอกเก็บดอกมันบูชาพระ ต้นกล้วยก็อยู่นี่ครับผมเนี่ยติดเถียงเนี่ย ห่มครับผมยามเว้นก็เย็นบ่ฮ้อนนี่ครับสิเป็นต้นหมากอีทอนครับผมต้นต้นอีทอน ต้นนี้ใหญ่เร็วครับปลูกข้าวเดียวใหญ่นะ แต่ว่าหน้าแล้งมันอยากสีใบมันสีหล่นเลย นี่แหละครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ สวนเราฝั่งนี้ก็จะเป็นหมกม่วงใหญ่เราเห็นบ่ โอ้ ใหญ่ครับครับผมพี่น้อง มึงอย่า อ่ะ อันนี้เป็นต้นละมุด ต้นละมุดมั้งนี่นี่ ปลูกต้นละมุดครับผม น่ะ เมื่อละครับ รอลุงแบ่งก่อน ลุงแบ่งจะเอาป้าสมมาเปิดครับผมสมสมโต้มือนั่นที่เฮาไปหากันมามือนั่นเนาะตะแก
มันสมเลยติ
สมชูบ่เด็ดที่ว่าดิ <laughs> เดี๋ยวรอเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็มาครับผมพี่น้องครับ ห่นห่นหากระสอบห้ำครับผม <laughs> หาวดีนี่ง่วงเหรอ แรงก็ไปกินหญ้าในสวนพุ่นบ่หัน โอ้มาแล้วครับพระเอก อาบน้ำมาเลยติเนาะ
ครับผมโอ้สวัสดีครับผม
ลุงแบงเฮาครับ
โอ้ย
บ่ทันได้เปิดกล่องอยู่
มา แล้วไป
<laughs> เฮ้ยได้หยังมาฝาก นี่เป็นว่าที่เฮาไป
แม่นครับ
หากันจนค่ำ
จักจักสิเป็นปลาแดกจักสิเป็นปลาสมโมเด้อ
<laughs> กินคือตุตุ
อืม มันตูแล้วมันของแซ่บ
บ่
อืมของแซ่บมันต้องตู
โอ้ยเห็นบ่น้อยเนาะค่ำน่ะ
เห็นบ่เห็นได้ไปเลย
เฮ้ยเปิดมึงเปิดเลย เปิดพระอบปึ้ม
โอ้
เมืองสีกันครับสีสีกระปุกครับผม
ที่กระปุกเหลือก็เหอะ
นี่ อืม
เนี่ย
ฮึบ
เฮ้ย มันตัดลิบิดก่อนบ่
บ่โอ้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้ประธานตาลีบินเนาะ
ตัดลิบิดก่อนแม่
ลิ้นก็บ่ได้ลิ้นว่าหั่น
โอ้
ฟังเสียงก็บ่ได้ฟังเสียง
บ่ โอ้ย
โอ้กลิ่นหอมดีอยู่ครับผม นี่อะไรอะส้มตอน
เป็นแล้วเป็นแล้วบัดน้ำขาวจั่วเลย ของแท้เลยบัด
อืม เนี่ยเอียงคือแดงๆอยู่ซั่น
ใช่ล่ะ
นั่น
เออมันก็ยังสั่นล่ะ
โอ้ขีบมันตัวนั้น
อืม
อืมตาขาวเด้อตัวนั้นสุกแล้ว
สุกแล้ว
กินได้
แต่ว่าเขาล้าง บ่อยากดีปานใดเขาเจ้าว่า ย้านมันเน่าดีเด้มันบ่เน่า
ว่า
จังไดมันต้องล้างแบบ
ล้าง
ล้างให้เกลี้ยงเลยเลยใส่มันท้องมันน่ะ
ว่า
ล้างหลายๆน้ำเลยเนาะ
บ่ตกออกล้างให้มันเกลี้ยงนะมันยังมีขี้มีไข่อยู่
อืม
อืม
เอาเด้อ เอาเอาหมอมาดิ โตพูดติ เอาออกมาซิมมึงซิมก่อน
เอา ใส่จานก่อนบ่ได้บ่ครับ
ได้ซิมก่อน
<laughs>
ซิมก่อนก็ได้
อ่ะโอเคครับผมพี่น้องบัดเทื่อนี้เฮาสิตกพูดกันครับให้ว่าพูดงัวเนาะ
เออ
อืมมาอีกที่หนึงครับผม
มันต้องตกซีฟู้ดได้นี่
ไม่
มา
มันต้องซีฟู้ดเด้
นี่
เอาสีผู้ที่สีไปใส่โอ้ผู้ที่สีมาใส่จาน
บ่แม่นพูดที่ซี่กับผู้เฮ็ดอะดิ
โบบ่
<laughs>
ผู้ที่หาก็ได้ใส่จาน
ค่าค่าหอมกระเทียมเพิ่นเนาะ
ข้าวหอมกระเทียม
เออแล้วแต่แล้วแต่เอามาซิมมึงซิมมึง
โอเคครับผมพี่น้องครับ
บ่ได้ไปใส่อีพอบ่ได้
หวานไปมันหนัก
หนักไอ้บ่ได้เนี่ยมันหนัก
มันหนัก มันหนัก มันบ่แม่นมันดีเลย
ปึ๊บ อ่า นี่ครับกระจอง ภาษาลาวเรียกว่ากระจอง
บ่แม่นตอนต้องลองบ่
ต้องลองอันเดียวกัน <laughs> โอเคได้กันได้กันได้กัน
หืม
ได้กันได้กัน
ยังสิได้ไว้นี่ คือยังได้ติ้งขิงอยู่ โอ้
ก็เห็นยอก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 ก็ได้แล้วเนาะ
โหนกกระจอกนะโอ้
แต่นี่เฮาลวกเนื้อครับผม เนื้องัว อ่าเนื้อเอียงก็คือเอิ้น
ขาลาย
ขาลายน่องขาลายกับเนื้อ
<coughs> บัด
ติดมันนิดนึง
บัดงัวบัดขาลายบ่มักโพดบัดคนขาลายบัดตีเท่าไดล่ะ เฮ้ยขาลายไปกับแจ้
อืมมะแก้วตำแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็น หางกับหูครับผมบ่มีจอกเด้อพี่น้องเด้อ หูหางจอกขาดจอกครับผมเฮาจะเฮ็ดเป็นซุปแบบโบราณครับผมเฒ่าแก่เราได้เฮ็ดไว้ตั้งแต่เว้นละตอนที่ผมมา เราก็ต้มไว้ละอย่างที่พี่น้องได้เห็นก่อนที่หลังจากที่ผมรีวิวอัน สวนเล่าให้เมืองอะนะ จังหวะนี้ ลุงแบงลวกเสร็จแล้วเฒ่าแก่เราหุงข้าวครับผมแต่ว่ายายตีมาหันไปไสบุล่ะ โอ้คนยายตีนี่ต้องลวกแบบนี้มันบ่ลุงแบง
แม่นครับ
มันจังบ่หยาบเนาะ
เออลวกใส่หม้อแล้วครับ
โอ้ ปึ๊บ
อ้าวสวัสดีครับ
ยายตีเฮาครับผมพี่น้องครับ
ครับ มาเยี่ยมสำสำนักงานเฒ่าแก่ครับบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว <laughs> มันว่างๆพอดีง่วงง่วงกินหยังแล้วก็มาพอดี
<laughs> ได้ ได้กินอันน้องงัวกันย้อนยายตีเนาะยายเนาะมื้อนั้น
แม่นแม่นครับแม่นอยู่
ส่วนส่วนส่วนข้าวนี่ เป็นข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวเฒ่าแก่สิ มาแล้วก็นึ่งครับผม ได้ยินข่าวว่าลุงแบงเก็บข้าวเก็บเก็บข้าวของใส่กระสอบอยู่ <laughs> เอ่อติดตามคลิปอันต่อไปครับผม นี่ละ <laughs> เป็นปริศนา โอเค จังหวะนี้เฮา สิใส่ไอ้หูหางลงไปครับผม ตัวนี้เป็นน้ำซุปที่เฮาต้มไปแล้วเรียบร้อย ข่าตะไคร้ เหลือใบบักขามเฮาสิใส่ส้มจากธรรมชาติครับผมเป็นใบบักขามยายตีเราไปเก็บใบบักขามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละครับ ใบบักขามมาพอดีหันตัวนี้มากันนะ
โอเคเรียบร้อย
ก็คือเงียบเนาะ
นี่ไอ้หวนๆในบาด
เงียบ
เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อนนะแป๊บนึง แล้วแหละ มันคือบ่ขึ้นอันนี้เนาะ
ขึ้นแล้ว
มันแจ้งอยู่เนาะ
แจ้งอยู่ครับ
มันก็เลยบ่ขึ้นแฟลช
อืม
ราคาชูรสใส่ลงไปแล้วครับ
ใส่อีกเนี่ย
อีกจักหน่อยเนาะ
<laughs> ใส่แนวนะโอ้ โอเคแล้วอ่ะ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายเครื่องเลย
ข้าวคั่วเหรอ
แฮงบ่มีคนมาอยู่
<laughs> แล้วซ่ากันเงียบ
อืมมันปรุงแบบโบราณโบราณเลย
เอาละครับผมผักสด ใบกระเยะโอ้ใบ ผักแพรว
ผักแพรว
หอมสดหอมแห้ง
หัวหอมแดงใส่ลงไป น้ำอุ่นๆครับผม ถ้าน้ำร้อนแห้งบ่ได้เดี๋ยวใบมันสิลวกแล้วก็ ความหอมมันสิ
นี่
หายไปแห้งแล้วก็ฟิวมันสิบ่ได้
แต่ว่า หอมบ่สุกเด้บัด
อือเอาบ่ให้กินหอมสุก
นี่ มันเป็นหยังครับ
มันบ่หอม
เป็นขี้กระบอก
<laughs> ตัวนี้เป็น
บี บีบวก ตาขวด
<laughs> ดีกว่าตาขวดเอาใส่ลงไปครับผม นี่
ได้ได้บี นี่มากัน
นี่คือซุป ซุปอ่าหางหูครับผม ขาดแต่จอก ตัวนั้นจะเป็นลวกครับผม เดี๋ยวพริกสดเอา แซ่บๆครับผมตัวนี้จะขาดจะเป็นปลาสมที่ เอาไปหากันมาครับผมพี่น้องครับตัวนี้ แต่ว่าอย่าอย่ากินดิบเด้อพี่น้องเด้อ
มันสุกแล้วมันสุกแล้ว
มันบ่ดี
มันสุกแล้ว
<laughs> มันเป็น มันมันสมแล้วบ่เป็นหยัง
สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วไม่ใช่
โอ้กันกันดิบกันดิบมันผสมเนาะ
สุกแล้ว อันนี้ผสม
โอ้กันสุกมันสม
เออ
โอ
เออ
้
ไปกินข้าวกันครับผมพี่น้องครับแซ่บๆบรรยากาศบ้านนอกเฮาจังซี่ล่ะครับผม
ซิมซิม อืม มันหอมบักแก้วเนาะ แซ่บ
ถ้าบ่ใส่บ่หอมเลย
แม่น สูตรนี้แซ่บครับผม
บางแก้วไม่กินมีกุ้งดีเลย
นี่แหละครับต้มซุปหูหาง หูหางงัวแบบโบราณครับผมพี่น้องครับ นี่แหละบ้านนอกเฮาก็
แซ่บแซ่บครับ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่ล่ะครับผม โอ้แก้วคือเป็นสีๆเนาะ
อ่า นี่ว่าว่าต้องกินข้าวต้องมีแก้วว่างขึ้นในหนังนะ
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นในหนังในยังไง
<laughs>
มีบ่ครับ
อืม
บ่มีบ่
เฮ้ย
เอาใส่กันในโทรศัพท์บ่มีบ่
เสียง
อืมในเครื่องบ่มีบ่
มันมีกูกู กูในบางนั้นมันเลี้ยงค่อมเด้ มันกูขึ้นมาให้แม่มันได้เบิ่น
ลูกชายใหญ่
กันเฮาเรียนเออ
<laughs>
แม่มัน บอกคำเดียวมันกูขึ้นมาให้แม่มันอ่านได้เบิดโอ้ขนาดลบไปแล้ว มันยังกูขึ้นมาได้
นุ่มปะตะแก
อืมอืมพอดีเลย
นุ่มเนาะ บ่หยาบบ่อันนี้เลย
โอ้คือขมอ่ะ
ใส่ผมดีใส่บี
บ่
ใส่บี้
บีตาขวดอย่างดีเลย
อืม
<laughs>
ผมว่าขม
อืม
เขามารับเลย
ว้าว โอ้
แบบลวกครับผมพี่น้องครับ
โอ้ยเป็นหัวสดๆดิ
เออแบบเขียวดิ
คำใหญ่ๆทีนี้
โอ้ยให้กินเถอะสดๆบ่ดี
อืม อ่ะ
แซ่บเท่าปลาสมบ่ครับ
แซ่บอยู่ครับแต่ว่ามันสู่ไก่ตอกมาเลย
<laughs> เอาอีกแล้ว ตัวแก้ว โอ้ยสิ
โอ้โหได้เครือแตก
สินะเหงื่อแตก
เครือแตก เออเดี๋ยวให้มันให้มัน ชุดนี้ให้จัดออกไปก่อนดอกเดี๋ยวสิจัดให้ด้วย
เดี๋ยวมื้อได้ไปถือป้าก่อน
อืม
เราจะจมมัน ถ้ารู้อย่าได้เด้อ
วะ
ให้ลบเมื่อนี่พอได้กินไก่แล้วแกอีกอะ
ว่าสิ
แม่นบ่ฮู้
บ่ต้องไปก็ได้
<laughs>
บ่ต้องไปดอก
บ่แม่นหยังดอกกลับมาสิเจ้าของสิถือเองนะบ่แม่นหยัง
เออไปดูแลจะข้าวกันว่ะ
<laughs>
บ่ส่วนพ่อเม็ดไปทางไหนทางไหนกัน
ยังไม่เคยหายนะไม่เกี่ยวหายงัว
เป็นไงไงแซ่บบ่
แซ่บแซ่บครับ
มันมันเริ่มยูโต้แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับ
แป้นปันมา
มันเริ่มอยู่
เป็นไงแซ่บบ่ครับ
เลีย
แซ่บเลยครับมันเริ่ม ย้อนอะเลย
<laughs> ย้อนนี่คือหยังหำบ่
บ่แม่นท้องย้อนนะครับท้องย้อน
อ๋อถอดจากเออแล้วไปซะ
ว่าจะท้องตึงหนังตาหย่อน
ท้องย้อนเลย
เรืออยู่ไหนเลยเรืออยู่ไหนเลย
นี่หยัง
มาร่วม
ทั่ว
โอ้ยโทษดิโทษดิ
<laughs> แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
อืม
กินกินสุกแล้วครับเด้อห่อสม สมให้กินสุก
เนี่ยอีอีหยังกินดิบอ่ะ
อันนั้น
อันนี้กินดิบ
หมูอะไรกินดิ แต่สมป้ากินให้กินสุก เพราะว่าคันมันสมนะมันสุก
เนี่ยเขาว่าเนื้อกินดิบเหรอ
ง่วงง่วงง่วงตุ่มตุ่มเป็นตุ่มอยู่บ่
ไหม
เป็นตุ่มอยู่งัว
โอ้
ว่า
บอบอครับ
ว่า
เนี่ย
บอ
ว่าว่า
หมอเนื้อคนละยาคือเลย
เรื่องคนละอย่างบ่
<laughs> โอเคครับผมพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยว พอดีมีภารกิจมื้ออื่นนี่
ว่าสิไปมาเขาอยู่ดิ
<laughs> สิไม่มาเก่า
ซื้อเขามาสามโลพี่เลย
เจ้าสิไม่ส่งไปบ่
ถึงมาเขาที่มืออื่นโอ้ยโอ้ยมาเขาไม่ได้เนาะ
มา
ไม่ได้มาเขา
ครับ เออ
โอ้มืออื่นที่จะได้เดินทาง ที่จะไหน
ไปใส่
จังไง
ห่วย โอ้ย มาเขาเพื่อข่อยน้ำไปเด้อเพราะข่อยได้กินน้ำเนี่ย
นี่เลย
เออก็คิดถึงกันนั่นละ
กินน้ำกันแหละเนาะก็เจ้าสิว่าให้กินน้ำบ่ให้คอยไก่เจ้ากินน้ำเนาะ
เออ
กินอยู่กินอยู่
กินน้ำกัน
ว่าแรกก็จะได้ถุงปุ๋ยเท่านี้เมื่อ
<laughs>
เบิ่งไปเรื่อยๆบ่มากติดตามมากติดตามครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผม
ต้องขอกล่าวคำว่า
คำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
เป็นได้ไง
นะ เสียบสุดยอดสุดยอดเลยหัวไปไผเลย
แต่มันบ่ได้แหนกระดูกคือต้มไก่แหม
เนี่ยสวยหลายโพดกระดูกบ่ไหวเนาะ
<laughs>